ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ขอบูชา แด่พระสงฆ์ ที่ได้ทรงพระวินัย เชิญฟังถึงผู้ไปก่อน ยาโสธรเมืองสำคัญ ทุกท่านจง มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา แตงโมนั้นก็มี
เมตตา ถ้าแม่ตายท้องก็เปิดกองเท้าพอเปิดออกแล้วก็เศร้าพอมองเห็นเลือดมารดา ว่าจะกินข้าวก็กินไม่ลงกอดศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำ
รอดจากงามงอน ปล่อยเมียตายบนรังนอนพร้อมลูกเรา เกิดต้องหลั่งน้ำตาสิ้นชีวาพอลืมตน โปรดจดจำพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระชินวรสั่งสอนสัตว์และคน
ครับสวดสวดแน่ๆครับ นี่
ศาสนาว่าบ่ผิด เพราะจารีตประเพณีที่เหมาะสม บ่เลือกกาลเลือกเวลาถ้านิยม ขอเชิญชมพวกคณะสรภัญญ์ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการ พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกดิฉันสรภัญญ์จาก คณะมธุรสสอเสียงธรรม บ้านคำขวาง เทศบาลตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
ของพระองค์ ด้วยจิตเจตจำนง ในพระองค์ผู้ปกครอง จะสร้างแผ่นดินทอง ให้รุ่งเรืองตรากันตา รวมกันพัฒนา ห่วงประชา ให้ทั่วกัน เลิก
ฟังเพื่อฟังเรื่องราว
ฟังเถิดฟังเรื่องราวของนกน้อยพานุตตโรประพันนา ของเมืองลาวภูมิลำเนา ที่อยู่ปัจจุบัน ของพวกฉันอยู่ไม่ไกล ผู้สว่างสี
โสรพันมารวมกันเป็นคณะ หวังจะ ได้ส่งเสริมประเพณีแต่โบราณประเพณีแต่โบราณ อาจารย์ท่านผู้แต่งท่านผู้แต่งสรพัน
ถวายพร พระผู้ทรจงยืนยง ทรงเป็นลมโพใส ให้ประชา สุขสำราญ ขอให้ พระองค์ท่าน เกษมสารจ จากโรคภัย ขอให้ทรงสำราญ ทรงยืนนานได้อยู่ดี ทรงยืนนานได้อยู่ดี หน่วยกล่าว
อันแจ่มใสนะครับ ถึงแม้รางวัลจะเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ได้แสดงความสามารถนะครับวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี เป็นกันเองนะครับ สืบสานประเพณีของเราให้ยืนนานต่อไป แม้แต่วงดนตรีเราก็เอาโปงลางมาเสียงแคนเสียงเกียงแคนเสียงขินแห่งอีสานบ้านเรา ครับ สนามหน้าคงจะได้เจอกันอีกครับสี่ห้าหกทีมนี่คงจะได้เจอกันอีกแล้ว เออ เออปีหน้าเราจะเอาให้ชนะแบบพอดี <laughs> ไอ้ที่พูดนี่เพื่อให้เป๊ปซี่นะไม่ใช่ให้หน้าบึ้ง ครับ ครับพ่อหรือยัง ยิ้มหรอพ่อ ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์